ที่จังหวัดตากนะคะ วันนี้มีความคืบหน้ากรณีของ
สถิติผู้ติดเชื้อรายใหม่สำหรับที่เมียนมาเพิ่มขึ้นมาวันเดียว หนึ่งพันห้าสิบเก้า รายนะคะ
นี่ก็คือจังหวัดตากนะคะที่แม่สอดค่ะ ล่าสุดโรงพยาบาลแม่
ในจำนวนนี้เป็น
เดี๋ยวจะพาไปดู
ที่แม่สอด
มีข่าวที่ทำให้บ้านเรายิ่งกังวลใจเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าฝั่งตรงข้ามกับประเทศไทยนะครับ
จากจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆเนี่ยนะคะ ทางโรงพยาบาลแม่สอดต้องเปิดตึกหลังใหม่เลยค่ะทำให้พื้นที่โรงพยาบาลทำเป็นพื้นที่โรงพยาบาลสนามเลยนะคะเพื่อรองรับผู้ป่วยคาดว่าจะรองรับได้มากกว่า สองร้อย คน
กว่า สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสไปดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก ก่อนไปสารภาพตามตรงว่าไม่ได้คาดหวังอะไรนอกจากเอาชีวิตรอดกลับมา แต่เมื่อได้สัมผัสบรรยากาศการทำงานจริงๆแล้วนั้น กลับเปลี่ยนทัศนคติของผมไปอย่างสิ้นเชิง ผมได้อธิบายไปบ้างแล้วใน status บน เฟซบุ๊ก ของผม แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด คลิปนี้จะช่วยอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับบรรยากาศการทำงานที่ผมได้พบเจอมา
มากินขนมด้วยกันค่ะ
ไม่รู้จะขอบคุณ
ไม่รู้ทำอย่างไร จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
ได้เลย
คนกั้นหายใจนะ
ต้องฝืนใจอยากจะร้องร้องไป ตรงนี้ปลอดภัยจะหมดแรงฉันเหนื่อย ทุกใจ จะอยู่คอยรับฟัง ขอนั่งข้างเธอแล้วผ่านมันไปพร้อมกัน ร้องไห้ไปเถอะนะ อย่าบังคับหัวใจ ไม่ต้องแข็งใจ เธอทนไม่ไหว ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ จะดูแลให้ข้ามไป ถึงวันใหม่ ไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป จับมือเธอข้ามพ้นคืนวันโหดร้าย เมื่อเหตุการณ์ร้ายแรง จนเกิน อธิบายไม่มีคำพูดใด เอาไว้ ปลอบใจจะกอดเธอ ให้นาน ในความเงียบงัน จะไม่ถามสักคำ ขอนั่งข้างเธอแล้วผ่านมันไปพร้อมกัน ร้องไห้ไปเถอะนะ อย่าบังคับหัวใจ ไม่ต้องแข็งใจ ถ้าทนไม่ไหว ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ จะดูแลให้ข้ามไป ถึงวันใหม่ ไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป จับมือเธอข้ามพ้นคืนวันโหดร้าย
อธิษฐานก่อนเร็ว
เป็นเพลงที่อลังการมากไม่มีที่ไหนเหมือน
เร็วนี้น้ำตาเทียนไหลไหลไม่ไหวแล้ว
ขอให้ไม่ได้ใส่ชุดทีวีบ่อย
ไม่
ใช่ครับ
อ้าวเปล่า เออไปดีด้วยนะ
ดับมึงทำอะไร
เอาสามกล้องเลย
เฮ้ยอันนี้ทำไมสีสวยว่ะ
มันเป็นคนอัดวิดีโอเลยอ่ะ
ทำไมของทำไมของกล้วยสีอันเนี้ย